โอ้ยมื้อนี้คือฮ้อนคัก
ฮ้อนอยู่มื้อนี้สิค่ำแล้วเด้แต่ก็ฮ้อนเนาะอยู่ยาก
บ่มีลมจักเม็ด
อยากได้แนวกินเด้แนวเย็นๆไหม
อีหยังล่ะ
อีหยังนี่ที่มันคลายฮ้อนน่ะแม่ว่าเป็นตาอยู่ตอนนี้นะ
จักสิกินหยังปรากฏเห็นยายเฒ่าสองเฒ่านั่นอยู่บ่มื้อนี้
บ่เห็นเบิดมื้อ
ก็ไปหาเล่นไพ่เล่นไฮโลทางใดอีก
อีกแล้วบ่
มื้อวานก็ว่าเสียเงิน
ไปนำหาแล้วบ่ล่ะ
ไปเบิ่งอยู่บ่
ไป
ป้าสัน
ไปไป
ไป เปล่าลงไปสิตูมา
อันสูมาหาสุกูแล้วสูมีหยัง
ซุปข่อยฮ้อน หาแนวมาอันอยากกินแนวคลายฮ้อนแม่ยาย
โอ้ยขี้ข้านเด้ก็มีอยู่แล้วแต่เก่าตอนเป็นสาวเนาะก็เฮ็ดอยู่
เฮ็ดให้กินแน่
เอาเครื่องไอติมดออยู่ใส่ละไปเอามาแล้วแบบผู้ อยู่ในเฮือนผมบ่ไปเด้อกูถ่ายอยู่เด้
ถ้าดามาเฮ็ดให้กินอีหลีบ่
เฮ็ด
เออเดี๋ยวไปหามาเดี๋ยวนี้ล่ะป้าเฮา เพ่งมา
เพ่งกับกูหงายหลัง เสี่ยวมันอยาก งานทั้งงานไป
สี่
เอา ได้แล้ว เบิ่งแม่สิบอกแม่สิสอนสมัยแม่เป็นสาวตัว ตอนแม่เรียนน่ะคุณครูเพิ่นน่ะบอกว่า ให้เอาน้ำแข็งน่ะใส่ แล้วก็ให้เอาเกลือน่ะใส่เนาะอีเพน เพราะว่าเอาเกลือกับน้ำแข็งใส่น่ะเป็นหยังฮู้บ่ การที่เอาเกลือใส่กับน้ำแข็งน่ะมันสิเกิดจุดเยือกแข็งมันสิเฮ็ดให้น้ำแข็งน่ะเย็น รักษาความเย็นของน้ำแข็ง แล้วก็เวลาเฮาอันเขย่านั่น มันก็สิหมุนกับน้ำแข็งมันก็สิเย็น มันก็สิให้ไอติมเฮาแข็งตัวที่ให้น้ำมันอันน้ำมันใส่เฮามันแข็งตัว เออ
สุเรียนมาอยู่บ่นี่
สุเรียนอยู่บ่นี่
เรียนแต่บ่จำแล้ว
ขนาดแม่เกิดมา70 80 ปี
แล้ว
อีเพลงเรียนบ่ทันหอด
เรียนบ่ทันหอดอยู่ยาย
ตาย
มา
สอนไหม
อ่ะมาบัดนี้จับสลาก
ไปแข่งกันไปช่วยครับสลัก
มาจับก่อน
แล้วแม่ซื้อ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอ้างเขาก่อน นี่คือสลากนะคะ ที่ให้เด็กหน่อยจับนะคะ คนละสี่อันเนาะว่าจะได้ส่วนผสมอะไรบ้างเด้ออีหล่าเอา
จับให้ น้ำเอือก
เอาคือว่าไทย
จับก่อน เอา
เอาก็จับหลาย
เอาคือ
คนละสี่อันเอา
พอแล้ว
ได้ยังแน่ไปให้กล้องคนเบิ้ง
น้ำโครก
น้ำโค้กเอาน้ำโค้กเอาน้ำโค้กให้
โชว์น้ำโค้กหน่อยเอาแม่กินไปแล้วครึ่งนึง
น้ำโค้ก
ถั่วลิสง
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 โยเกิร์ต
ถั่วลิสงกับบักถั่วดินนี่มันเหมือน
โยเกิ
ค่
กันหรือบอก
ร์ต
ะ แล้วก็มาม่าช้างน้อยทีมเราได้น้ำม่วงหนึ่ง
น้ำม่วง
เอาอันจักสีมันจะใส่ได้
น้ำม่ว ง
ใช่ได้เหรอเนาะ
กะทิมันซะ
เออ ตากล้องมากินด้วย
โอ้ยเจ้าแหวจะขัดสรรหายังมาเนาะ
น้ำแดง
น้ำแดง
น้ำแด ง
และขนมซีเรียลซีเรียล
เป็นกุมาร
ที่เดียวมันเป็นยังไงลูก
นี่เน้นยาว
เอาอันที่แม่เอาให้นั่นให้ตัวสองคนนั่นเฮ็ดหยังก็ได้ที่มันแซ่บๆใส่หลอดนี่
เสียบ
รังสรรค์เมนูออกมาเนาะเสี่ยว
อาจจะสีมันก็เฮ็ดได้
ได้
ได้
ใช้วัตถุดิบทุกอย่างให้เป็นประโยชน์
ให้คุ้มค่าเนาะ
เนาะเสี่ยวเอาเฮ็ด
เร่ง
เอาแม่ก็เฮ็ดไอติม
เขาเฮ็ดตัก
น้ำ
น้ำโค้ก
สไปค่ะสไปค่ะ
น้ำสไป
เอาคือบ่มีไผได้
เดี๋ยว
ไม่คือบ่มีไผได้สไปไม่เสียบ
อันไม่
เอาของแม่ไหม
นี่ซุก ทีมนึงกับไม่เฮ็ดทั้งโต๊ะอันนี้ก็ได้ดอกลูกมันทั้งบ่แหย่แม่
เออ ตำกันแล้วนะ
ทีม
อันมาม่าของเฮานี่เฮาเอาแตะผงใส่กับพ่อแล้ว
เอาเลยเลย
เอาใส่ผสมน้ำเปล่า
มันสิบ่ได้ อันนั้นดิ
เออ
มันสิกรุบกรุบจังเลยเนี่ย
เฮาบ่ได้กินดอก เอาอันนี้ให้แน่ เอา
กะท
กะทิ
ิ
ซีเรียลสองห่อ น้ำแดงและก็
น้ำม่วง
มา เอาอะไรใส่ก่อนดี ใส่กะทิก่อนเนาะ
เออใส่กะทิ
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นของทีมอีแวง อันนี้ก็เป็นทีมของอีเวิง
เออ
เบิ่งอ่ะแม่เขย่าให้ เอาคนละฟังเลย มาซิมบัดนี้ของปฏิเสธกว่ากัน
กิน อีสี ของทีมนี่คือเป็นกินแปลกๆคือว่าอยาก
มึงซิมเลยทีมกูจะซิมซุ่มนี่ดอก
ทีมนี่แซ่บบอกเลย
นี่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นของซุ่มแม่เฮ็ด
เปิดกันนะ
เปิดพระอบพบนางโนรา เอาได้แล้วล่ะ
เอาผู้เฒ่า
เอามากินอันนี้
คนนี้ไป
เอาจองโยเกิร์ตนะ
เอามา
เออ
ชิมก่อน อ่ะ อันนี้ของไผ่
อันนี้อย่างในซู
รสหยังเอา รสหยังนะเอา
นี่หลาย
เอาซิมมันนี่มา
โยเกิร์ต
อันนี้อีหยัง
เสียวจุ่ม
อันนี้จัก
เอาใส่เบิ่งกันนะ
มาอันนั้นทีมอี
อย่างนี้ซู
ทีมอีเวอร์เวิงทีมเวิง
เบิง
กินอันนี้แท้บ่
เอง
อันนี้อย่างนี้
เป็นอย่างเราเป็น
ไม่ต้องกินอันนี้หรอก
เอาแน่ บางเฮียออกเบิด
เอา เออจะเอาตัวนั้นก็ได้ลูก
อ้าว
แซ่บทุกอันกินอันไหนก็แซ่บ
อุ้ย
กะทิ
เอาแม่มันคือเป็นจังซั่น
โอ้
มันยัง
ผู้ออกเบิด
บ่แล้วคักลูกมันบ่แข็ง ท็อปปิ้งอามา
ผู้ออกเบิดอันนี้เครื่องดื่มเอามันก็บอก
แต่สีเหลือง
แตง
ว้า
ไม่อย่างไรอีเซียว
ว
สีนั้นมันคือสีจังซั่น
คือมีหลายอะไรนะ
ไม่หอดบุญบอกเผา
เอา
เอา
ชน
ชน
ชนแซ่บ มึงอยากสีรส
อร่อย
อร่อย
ไพศนายาย
เอาเปลี่ยนกันซิม
เออ
ต้องเปลี่ยนกันซิมได้แทงหนึ่ง
นั่นคือท็อปปิ้ง
มันมี มันมีโยเกิร์ต
เอา
เอา
เปลี่ยนกันซิมอ่ะ
หลุด เคสแล้วล่ะอันนี้นะ กูกินทั้งพี่เด้อ
เอา
กูจะเป็นโควิด
เอาสิ
เสียงกิน แซ่บ
กะทิ เอานั้นขึ้น
ที่เป็นกะทิล้วนเลยไหม
กินข้าวเหม็นใหม่
เป็นได้ไหมยาย
มันเหตุหา
อันแรกมาทัศนะ
อันนั้น
อันนี้ บอกัดไปหลด
สามในหาบ่แม่นบ่ยายเขาเฮ็ดสี่อัน
ลิ้น
มันบอกมัน
นัมเบอร์วันอันนี้
ของใคร
ของ
ของเรา
เอาไปกินนี่เด้อ
ดม
เอา
เฮ้ยอันนี้ก็สีงาม
อันนี้แต่แซ่บ
อ้าวชน
อีหยังไป
นี่ น้ำโคก
มา
เอาคือซิปหน่อย
เอา คือเปล่าเนี่ย
แบบเดียว
มันเป็นเล็กรุดละบ่ยาย
มันเข้ากันอยู่เพราะว่า มันเหมือนกินกับแก้ม
เออ
ที่ถาม
ให้อันไหน
อันนั่นแหละเนาะน้ำ
ให้อันไหนเอา
แดงใจ
ไว้อันนี้
กูหายนั่นเพราะมัน
อ่ะสรุปอีเซียวมึงสรุปหน่อยพัฒนา
สรุปอันที่วึงซะนะ
อ้าวคนแพ้
มันเบิดเลยอีหยังอีกอันหนึ่ง
เอามันเลยอีกอยู่เท่านี่มันเลยอยู่ของเขานี่
เออให้มันซิม
โอ้ยอันนี้ตัวแซ่บเลยมึง
แบ่งกันกินเด้อคนละครึ่ง
โยเกิร์ตซื่อ
บัวบัวเดี๋ยวยก
เอาบอกเอา
เอาบ่ให้โยเกิร์ต
โยกเกิดมันแซ่บอีนี่
อันนี้ก็แซ่บ
เตะอีหยัง
มันเป็นเอียงก็คือเดี๋ยวก็ท็อปปิ้ง
เออ เอายาย
กินนี่ให้กิน
กินแล้วเมื่อกี้นี่
เอากินกันมันเบิดสูตรคนกินได้มันเบิด
เอากินให้มากินก่อนแซ่บบอแซ่บบอ
อืม
โยเกิร์ต อันนี้อีหยังนี่
เอานี่
เป็นแดงนะนี่วะ
เจ้าของเห็ดนะ
อีหยังนี่
จัก
คือมามาแม่ มากินอะไรอยู่ เอ้าร้านคือเอ๊ะเอ๊ะ
สร้างนอนในรูปแบบ
ช้างน้อย ช้างน้อยแช่แข็ง
มันนี่ก็สรุปว่าทีมอีบึงสนะ ใครอยากจะขายแนะนำเด้อ น้ำโค้กกับถั่วลิสงอร่อยมาก ที่เซียวเขากินอยู่เนี่ยแต่ว่านี่อันนี้ก็แซ่บบ่แพ้กันนี่โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
อร่อยมาก เนื้อมันนิ่มคือบิงซูเห็นไหมเซียว
แม่
แซ่บเลย
เอามาจิ้ม
ใช่ปะ
นัวผง
โควิด
อีกดู
อันนี้ก็แนะนำ นัวนัมเบอร์วัน
ไปคลิปแน่เบิ้ง ไปคลิป เอา
เดี๋ยวกินอยู่
เดี๋ยวแล้วก็
โอ้ยกลับไปเสียน้ำก่อนแน่
เอาก็ไป
เดี๋ยว กินข้าวหลังครับซูน่ะ
พี่กับอะไร
เบิ่งขึ้นมาเซลอีเบิ่งมันปิดบ่เป็น
กินอยู่
เอา เพราะฉะนั้นพี่น้องกันมักกับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาพร้อมอยากให้หมู่เฮาเฮ็ดอีหยังเนาะ
แมน
ท่านจะเฮ็ดอะไรเบิ่ง
เออบออย่าให้หมอเฮ็ดอีหยังอย่ามาแต่ง
เอาไปจ้าลาเพิ่นครับนี่ล่ะ
ไม่ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณและสวัสดี
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้แซ่บ
ไม่
ลูกหลาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งเพื่อที่บ่พลาดคลิปวิดีโอดีๆของยายเด้อจุ๊บจุ๊บ